ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 18 หน้าที่ 61 ถึง 62 ปัทมฉผัสสายตนะสูตร ว่าด้วย ผัสสายตนะ 6 ประการ สูตรที่ 1 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูป ไม่รู้ชัดถึงความเกิด ความดับ คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากผัสสายตนะ 6 ประการตามความเป็นจริง เธอชื่อว่า ประพฤติพรหมจรรย์ยังไม่จบ เป็นผู้ไกลจากธรรมวินัยนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาค ดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ พินาศย่อยยับแล้วในศาสนานี้ เพราะข้าพระองค์ ไม่รู้ชัดถึงความเกิด ความดับ คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากผัสสายตนะ 6 ประการ ตามความเป็นจริง ภิกษุ เธอเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นจักขุว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเราหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าข้า ดีละภิกษุ ในข้อนี้ จักขุ ที่เธอพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้ว ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง นี้แล คือ ที่สุดแห่งทุกข์ ละถึง เธอพิจารณาเห็นชิวหาว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเราหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าข้า ดีละภิกษุ ในข้อนี้ ชิวหา ที่เธอพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้ว ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง นี้แล คือ ที่สุดแห่งทุกข์ ละถึง เธอพิจารณาเห็นมโนว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเราหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าข้า ดีละภิกษุ ในข้อนี้ มโนที่เธอพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้ว ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง นี้แลคือ ที่สุดแห่งทุกข์